ส่วนประเด็นการเมืองถ้าหากคุณอุ๊งอิ๊งพ้นจากตำแหน่งไป ที่ไปถามเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเมื่อตะกี้ว่าจะไป
ค่ะ
สนับสนุนลุงตู่แล้วดึงเอาภูมิใจไทยกลับมาให้มันมีเสถียรภาพหรือเปล่าปฏิเสธว่าข่าวนี้ไม่ได้มาจากเพื่อไทย
อืม
นะปรากฏว่านักข่าวเอาเรื่องนี้ไปถามคุณอนุทินนะ ว่าสมการใหม่ตอนนี้ อาจจะมีการดึงภูมิใจไทยกลับไปร่วมรัฐบาล แต่เขาไม่บอกนะว่าใครเป็นนายกนะแต่เอาไปถามคุณอนุทิน
อือฮึ ค่ะ
นะคุณอนุทินบอกว่าสมการแปลว่าอะไร สมการแปลว่าต้องเท่ากันใช่หรือไม่ พรรคภูมิใจไทย มีแค่ เจ็ดสิบเสียง
อืม
คือยังถ่อมตัว
อ๋อ
ว่ามีอยู่แค่เจ็ดสิบเสียง
ค่ะ
นะ นักข่าวก็เลยถามต่อ ในช่วงรัฐบาลเนี่ยถ้ามีการเลือกนายกคนใหม่ภูมิใจไทยจะไม่มีทางไปร่วมแล้วใช่ไหมถ้าอย่างนั้น
อืม
นะคราวนี้คุณอนุทินตอบว่ายังไงครับ
ก็คือถ้าในช่วงรัฐบาลนี้แม้เลือกนายกใหม่ภูมิใจไทยก็ ไม่มีโอกาสจะกลับไปร่วมรัฐบาลแล้ว
นายกเก่ายังไม่ไปเลย ยังอยู่เลยอย่าเพิ่งไปพูดถึงเรื่อง นายกใหม่ นะครับในอย่างที่บอกก็ ในความ เป็น ส่วนตัวเรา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 ไม่มีอะไรกันเราก็ ทำหน้าที่ของเราในฐานะฝ่ายค้านนะแล้วก็หวังว่า ฝ่ายรัฐบาลก็ทำหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลนะครับก็ทำหน้าที่บริหารแล้วก็มีหน้าที่ตรวจสอบ
ไหนแปลหน่อยสิคะ
ใช่ไหม
แปลว่า
วุ้นแปลภาษา
แปลว่ายังไม่ปิดทาง
คือถ้ามีการเลือกตั้งนายกใหม่คุณอนุทินบอกว่า นายกเก่ายังไม่ไปเลยอย่าเพิ่งไปพูดถึงนายกใหม่
อะฮะ อืม
นะแล้วส่วนตัวมีปัญหาอะไรกันไหม ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันส่วนตัวตอนนี้เราเป็นฝ่ายค้านเราทำหน้าที่ฝ่ายค้านรัฐบาลทำหน้าที่รัฐบาลไปไม่มีอะไรกันไม่มีเรื่องส่วนตัว แต่ถามว่าจะไปร่วมไหมนายกเก่ายังไม่ไปเลยนี่วิธีตอบ
อื ม ไม่ปฏิเสธ
เห็นไหม